สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฮารุพามาเที่ยว อันนี้คือน้ำจากเขื่อนป่าสักนะคะ แต่เขาเรียกทุ่งอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวไปชมที่คลิปแรกนะคะ เดี๋ยวฮารุจะลงชื่อไว้ให้ ว่าเป็นคลิปอะไร อันนี้อันแรกนะคะ ที่ฮารุถ่ายเป็นแกะวัว ถ้าไปตอนเย็นๆจะสวยมากเลยเพื่อนๆมีให้อาหารแกะด้วย นี่ค่ะ ขับรถลงมาจอดได้เลยนะคะ ขับรถลงมาจอดถึงริมน้ำนี่เลยค่ะ จากเนินข้างบนนู้นค่ะ แต่นี้ฮารุจะพามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะคะ คือเขาจะมาหว่านแหกันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่เขาหว่านแหกัน นี่นะคะ น้ำจะพาไปดูตรงนี้ นี่ค่ะ นี่คือชาวบ้านเขากำลังยกยอนะคะ ภาพจะสั่นนะคะ เพราะว่าฮารุใช้ iPad เพราะว่าโทรศัพท์ฮารุแบตหมดค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือวิถีชาวบ้านเขา นี่ทำกันอย่างนี้เลย วันนี้ได้เยอะไหมคะ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
ปลาขาว
ปลาขาวเหรอคะ อันนี้เอาไปทำอะไรคะ
ทำปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
ค่ะ
นี่นะทุกคน
ปลาแดดเดียวมั่งทำ
อันนี้สดๆเลยนะคะ
ปลาร้า
ทุกคนเพื่อนๆ นี่นานๆนานๆเราจะได้ชมที่นึกถึงตอนฮารุนึกถึงตอนที่ฮารุเป็นเด็กตามต่างจังหวัดมากเลยอะที่จับปลาแล้วมานั่งทำอะอันนี้สดมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่นี่คือการยกยอนี่ซึ่งฮารุไม่เคยเห็น นี่เพื่อนๆยกขึ้นมาแล้วดูซิว่าจะได้เยอะไหมมีไหมเอ่ยไม่มี เพราะว่ามันมาอยู่ในหม้อหมดแล้วเพื่อนๆ นะคะนี่เต็มหม้อเลยวันนี้ อันนี้มายกตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
แต่เช้า
แต่เช้าเลยเหรอโอ้ยดูในหม้อนู้นก็มีอีกเพื่อนๆนี่สดๆเลย อย่างเงี้ยอร่อยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูน้ำที่มันไหลมาจากตรงนู้นนะคะ อันนี้แถวนี้เขาเรียกว่าทุ่งอะไรนะคะ ชื่อมัน ลืมไปแล้ว ทุ่งอะไรวัวๆสักอย่างค่ะ อันนี้พี่ๆเขามาตกเบ็ดกัน เดี๋ยวฮารุจะพาเดินวนไปตรงนู้นนะคะฮารุจะพาเดินวนไปดูน้ำ ขอเดินผ่านพี่เขาก็ได้นะ ขอเดินผ่านพี่เขาได้ ขออนุญาตเดินผ่านหน่อยนะคะ อันนี้พี่ๆเขามาตกปลากันนะคะ เพื่อนๆ ขออนุญาตพี่เขาเดินผ่านหน้าแล้ว นี่ อันนี้ค่ะ น้ำมันไหลมา เขาก็ตกเบ็ดแล้วฮารุก็จะเดินสะดุดไปทั่ว นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน ส่วนมากเราจะอยู่แต่กันในป่า เราค่อนข้าง เราก็จะเดินเหยียบพี่เขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ฮารุยิ่งตายดีๆอยู่ เพื่อนๆฟังเสียงธรรมชาติไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งฟังเสียงฮารุนะคะ นี่คือ น้ำมันจะไหลไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน เราเลี้ยวข้ามที่เขานิดนึงแล้วก็จะไปตรงนู้นค่ะ นู่น รถมารับฮารุแล้วค่ะฮารุไม่ต้องเดินกลับแล้วค่ะ อันนี้รถฮารุเองค่ะ นี่นะคะ ชมความสวยความงามธรรมชาติของ สระบุรีค่ะ ถ้ามาสระบุรีอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดมาได้สักช่วงเย็นๆนะคะจะสวยมากช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกตกดินอย่างเงี้ยค่ะเย็นๆอย่างเงี้ยจะสวยมากแต่ตอนนี้แดดแรงก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนค่ะ นี่พี่เขาทอดแหแล้ว อืม มาแล้ว อันนี้ค่ะรถฮารุมารับแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บ ชมความสวยพระอาทิตย์อีกหนึ่งรอบ ก่อนเราจะกลับกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้รถ มารับเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นรถแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายไปด้วยวิวสวยๆพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ขอบคุณนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย